Higher Self ครับหรือตัวตนที่สูงขึ้นของคุณกำลังส่ง message อะไรให้คุณในคลิปนี้ครับสำหรับความบังเอิญหรือคนที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็มาดูกันครับ พลังงานของตัวตนที่สูงกว่าคุณนะครับ Higher Self ของคุณมีข้อความอะไรส่งถึงคุณ ดูไพ่ใบนี้นะครับคือหมายเลขสี่สิบเอ็ด Special Decrease ครับเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับที่กำลังเหมือน เชื่อมั่นนะครับหรือเป็นคนที่กำลังจับหัวใจ เหมือนกำลังอธิษฐานจิตครับหรือกำลังขอพรครับ ซึ่งต้องบอกว่าจักรวาลนะครับเป็นความคิดของเขาเป็นจินตนาการของเขาเป็นไอเดียของเขาครับต้องบอกว่านะครับสำหรับคุณที่มาเจอนะครับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณเนี่ยอยากจะบอกกับคุณว่า ไว้วางใจครับไว้วางใจเชื่อใจนะครับไม่ว่าตอนนี้คุณขอพรอะไรอยู่ก็ตามนะครับจง จงเชื่อมั่นครับว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับหรือคุณสงสัยในความสามารถในศักยภาพของตัวคุณเองครับคุณสงสัยว่าทำไมชีวิตของคุณต้องต้องไปในทิศทางไหนโชคชะตาทิศทางนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณถูกกำหนดไว้ด้วยอะไรครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกกำหนดมาครับมันไม่ได้เป็นกรรมเก่าในอดีตชาติของคุณนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรเลยครับมันเป็นความคิดคุณนะครับที่จำกัดคุณไว้หรือเป็นความคิดคุณที่จะบอกว่าคุณจะเติบโตไปในเส้นทางไหนครับคุณมีพลังงานที่สูงกว่าอยู่แล้วครับเป็นจิตวิญญาณของคุณเป็นจิตใต้สำนึกของคุณเป็นมุมมองของคุณนะครับดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้นะครับ higher self ของคุณกำลังจะบอกกับคุณว่าพลังงานในตัวคุณอะ มันสร้างความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุดให้กับคุณนะครับเดี๋ยวลองมาเปิดนะครับให้หมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี Loyal Heart ครับสามสิบห้าครับ มี Blessing ครับยี่สิบสองเนี่ยครับเหมือนคุณกำลังขอพรเหมือนคุณกำลังรอนะครับบางอย่างหรือกำลังอยากจะให้ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับว่า Special Decree มาเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนการใช้จิตการใช้ความรู้สึกหรือการอธิษฐานจิตการขอพรหลายๆคนนะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับพรที่คุณกำลังต้องการนะครับมันมีอะไรขึ้นมาอีกบ้างครับ Eight of Coins ครับ มี Three of Swords ครับ มี Seven of Cups ครับ มี Three of Coins นะครับแล้วอีกใบหนึ่งนะครับเป็น Four of Coins ต้องบอกว่าสิ่งต่างๆนะครับ message ใน higher self ของคุณ คุณมีความสามารถครับ คุณอาจจะกำลังดึงดูดครับความคุณคุณต้องการความปรารถนาอะไรในชีวิตของคุณ คุณแค่พูดความจริงมันออกไป พูดความจริงออกไปคืออะไร คือผ่านการ manifestation ใช่ไหมครับ ผ่านการใช้กฏแรงดึงดูดต่างๆ ผ่านการอธิษฐานจิต การอธิษฐานจิตของคุณ ไม่ว่าตอนที่คุณนั่งสมาธิ ตอนที่คุณสวดมนต์เสร็จแล้วคุณอธิษฐานจิตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลต่างๆนะครับ สิ่งนั้นมันส่งไปแล้วนะครับจักรวาลนะครับรับรู้แล้วครับในในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่สิ่งที่คุณยังยังต้องเจอความเจ็บปวด สิ่งที่คุณยังต้องเจอความทุกข์นะครับ ความไม่สบายใจมันก็มาจากกระบวนการคิดของคุณ บางครั้งคุณเฝ้ารอใช่ไหมครับว่า อยากจะให้พรนั้นสำเร็จผลสำเร็จผลโดยเร็วนะครับ แต่คุณ ไม่ได้รู้สึกว่าเห็นถึงสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ของคุณแบบคุ้มค่าครับ หรือคุณยังไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งที่คุณมีอ่ะมันมีค่าครับ มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเห็นนะครับ หรือไม่สามารถทำให้พลังงานที่จักรวาลส่ง สิ่งที่เป็นความปรารถนาของคุณอ่ะเข้ามาได้ อาจจะช้าอาจจะเร็วมันขึ้นอยู่เนี่ยครับกับกระบวนการคิดที่คุณ protect มันเป็นการ protect พลังงานดีๆที่จะเข้ามา ต้องบอกว่าครับในทิศทางของพลังงานสำหรับคนที่มาเจอนะครับ Royal Heart กับ Blessing เนี่ยแน่นอนครับว่า Royal Heart มันคือความจงรักภักดี มันคือความยุติธรรม มันคือพลังงานดีๆนะครับ นกฮูกครับสองตัวเนี่ยหันหน้าเข้าหากันมันเปรียบเสมือนพลังงาน เมื่อคุณรู้สึกดีกับชีวิตครับ แน่นอนครับชีวิตของคุณก็จะตอบสนองดีๆมา แต่หลายๆคนครับรู้สึกดีกับชีวิตได้ได้ไม่นานครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่พึงพอใจนะครับในในบางสิ่งบางอย่างของตัวคุณ คุณอาจจะคาดหวังนะครับอะไรหลายๆอย่าง คุณอาจจะเฝ้ารอพร แล้วพรมันไม่เกิดขอไปแล้วมันไม่เกิดนะครับ หรือใช้กฏแรงดึงดูดแล้วมันก็ยังไม่เกิดเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณเพิ่งฝึกอะครับเพิ่งฝึก มันยังไม่เกิดแน่นอนครับ เพราะว่าอะไร พลังจิตของคุณนะครับ มันยังไม่เคลียร์ครับ มันยังไม่สะอาดครับ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เห็นผลครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า จักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณต้องการก่อน สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเคยสั่งจิตหรือ เคยคิดแบบไม่ได้รู้ตัวทั่วพร้อมนะครับ ว่าชีวิตของคุณทุกข์นะครับ เจอแต่ปัญหาเหนื่อยท้อนะครับ มันคือความจริงแหละนะครับ แต่คุณไม่ควรคิดแบบนั้นซ้ำๆครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณขาดเงิน คุณไม่มีเงิน คุณอาจจะคิดว่าเป้าหมายอนาคตไม่รู้จะไปในทิศทางไหนหรืออะไรยังไงครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณมีเป้าหมาย คุณมีทิศทางครับ ขอแค่คุณจงรักภักดี จงรักภักดีอะไรได้บ้าง ภาคเพียรพยายามนะครับ ในการตามหาความฝัน ตามหาเป้าหมาย คุณต้องมีเป้าหมายก่อนครับ แล้วคุณถึงจะรู้ว่าคุณต้อง ต้องใช้เทคนิคอะไร คุณจะต้องใช้วิธีไหน หรือคุณต้องจะต้องใช้ การเดินทางในเส้นทางไหน เหมือนคุณจะไปเชียงใหม่ครับ คุณก็คุณก็ต้องรู้ครับว่าคุณต้องวางแผนนะว่าคุณจะไปแบบไหน จะนั่งเครื่องบิน จะนั่งรถไฟ จะนั่งรถทัวร์ขับรถไปเอง แต่ละทางแต่ละ ตัวเลือกของคุณมันก็มีระยะเวลาที่ เร็วช้าแตกต่างกัน ดังนั้นนะครับ มันเหมือนกันครับ เมื่อคุณมีเป้าหมายอะระยะเวลามัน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 ขึ้นอยู่กับว่าแบบ เออเส้นทางมันไกลนะครับ สิ่งนั้นคุณหวังไว้เนี่ยมันเป็นเป้าเล็กเป้าใหญ่อะไรต่างๆ แต่แน่นอนว่าคุณทุกคนที่มาเจอคลิป คุณมีพลังงานตรงนั้น คุณมีพลังงานความศักดิ์สิทธิ์ คุณมี คุณมี คุณมีจิตที่แข็งแกร่งอยู่แล้วครับ คุณแค่ต้อง ออกจากกรอบของเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยนะครับ ความทุกข์ความเสียใจ ความกังวล ความคาดหวัง หรือนะครับมุมมองที่ มันทำร้ายหรือทิ่มแทงตัวคุณเองอะครับ เออ คุณต้องต้องออกมาให้ได้ ผมต้องบอกว่าแบบนี้จริงๆ คุณต้องบอกออกมาให้ได้ มันเป็นลักษณะของบางคนเป็นความฝันนะครับ ไม่กล้าฝันนะครับ แต่มีความฝันแหละ แต่ไม่กล้าฝัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะคิดว่าตัวเองอาจจะอายุเยอะ ตัวเองอาจจะไม่มีความรู้ ตัวเองอาจจะไม่เก่ง ตัวเองอาจจะแบบอะไรหลายๆอย่าง เป็นข้อ เป็นข้อจำกัดของคุณนะครับที่สร้างขึ้นมาแต่ไพ่กำลังจะบอกคุณว่าจริงๆคุณสามารถเป็นคนที่มีเงินนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณสามารถเลือก เลือกที่จะเป็นในแบบที่คุณอยากจะเป็นได้เลยครับเออจริงๆไพ่ใบนี้คือการเลือกคุณมีความฝันแหละแต่คุณกลัวนะครับดังนั้นเนี่ยความกลัวนั่นแหละครับมันคือการจำกัดตัวคุณไว้ให้อยู่ในกรอบ คุณอาจจะมีความสามารถที่จะสร้างเงินได้มากมายนะครับแบบมากๆเลยครับแต่คุณมีความกลัวนะครับคุณสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าไปถึงความฝันได้มากๆเลยนะครับแต่คุณอาจจะล้มเลิกก่อนนะครับเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อคุณยังไม่เห็นเส้นทางนะครับตัวคุณมันคือคำถามครับที่คุณรู้สึกว่า อนาคตของคุณจะเป็นยังไงเส้นทางของคุณจะเป็นยังไงจะไปต่อยังไงดีอะไรต่างๆ higherself ของคุณอยากจะบอกคุณครับว่า ให้ไว้วางใจครับแล้วก็เชื่อใจครับไพ่ใบนี้คือความสุขครับหรือพรก็ได้ครับพยายามสร้างพรให้เกิดขึ้นคำพูดคุณเป็นพลังงานนะครับทุกๆคำพูดของคุณที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆตอกย้ำทุกๆวันเนี่ยมันคือพลังงานนะครับถ้าคุณตอกย้ำตัวเองด้วยความเจ็บปวดนะครับ higherself ของคุณหรือตัวคุณอีกคนหนึ่งภายในก็จะเจ็บปวดเขาก็จะไม่ค่อยช่วยคุณนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณทำร้ายตัวเองนะครับซ้ำๆจนบอบช้ำภายในของคุณอะบอบช้ำหมดแล้วนะครับเอออะไรแบบนั้นดังนั้นหันกลับมารักตัวเองก่อนครับเมื่อคุณเริ่มรับรักตัวเองได้เมื่อคุณเริ่มเห็นตัวเองเป็นความโชคดีเมื่อคุณเริ่มเห็นตัวคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายจักรวาลครับก็จะหลั่งไหลความพรั่งพรูความโชคดีมาให้คุณ ผมยกตัวอย่างวันนี้นะครับผม ตอนเย็นเพื่อนผมแบบ ผมไปเล่นฟิตเนสนะครับแล้วเพื่อนก็ทักมาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันโอเคผมก็เล่นเสร็จผมก็ไปก็ไปกินกินนะครับเพื่อนบอกว่าเหมือนมันได้เงินพิเศษมาเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยงเองอ่าเห็นไหมครับ <laughs> โชคดีไหมครับแค่ออกจากบ้านก็โชคดีแล้ว <laughs> เห็นไหมครับจักรวาลอะมาเคาะหน้าประตูคุณอยู่ตลอดเวลามันมีโอกาสผมจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ผมแบบ วันนี้ฟิตเนสโอเคไม่อยากจะไปกินเหนื่อยอะไรแบบนั้นผมเลือกปฏิเสธได้นะครับแต่ผมเลือกเออไปดีกว่า เห็นไหมครับเออเมื่อคุณเลือกที่จะออกบางออกจาก มันมีสัญญาณแหละผมรู้สึกเออมันมีสัญญาณแหละที่จักรวาลเนี่ยมาเคาะประตูคุณแล้วว่าเฮ้ยลองออกไปดูลองออกไปทำลองออกไปใช้ชีวิตลองออกไปค้นหาลองลองผิดลองถูกอะไรต่างๆจักรวาลนะครับเออเขาอาจจะส่งอะไรต่างๆเหล่านี้มาให้คุณในลักษณะประมาณนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้มาเป็นโชคแบบใหญ่ตู้มนะครับความโชคดีนะครับมันอาจจะไม่ได้มาแบบคุณถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับถ้าคุณไม่เคยเห็นว่าคุณโชคดีในอะไรเล็กๆน้อยๆเลยครับรางวัลที่หนึ่งมันเข้ามายากมากนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ฝึกนะครับว่าตัวคุณโชคดีอะไรแบบนั้นดังนั้นถ้าใครแบบ เนี่ยอยากได้ความโชคดีในชีวิตคุณต้องเริ่มเห็นสิ่งดีๆในตัวเองให้ได้ก่อนคุณมีงานคุณโชคดีคุณมีสุขภาพร่างกายที่ดีคุณโชคดีคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีคุณโชคดีหรือถ้าคุณต้องจบความสัมพันธ์ถือว่าคุณโชคดีนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่ทำให้คุณได้ไปเจอคนที่ใช่มากกว่าด้วยนะครับดังนั้น ลองหาความโชคดีให้เกิดขึ้นแล้วก็ลองสั่งจิตของตัวเองไปใหม่แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์เฝ้ารอครับอย่างสบายใจว่ามันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณผมกะจะมาทำคลิปแชร์แล้วแหละในเรื่องของการใช้กฏแรงดึงดูดเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย มันเห็นผลแบบ หมดเลยนะครับ ทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาทำแชร์นะครับ ลองคอมเมนต์กันได้ว่าอยากจะฟังไหมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ